เพราะเราจะต้องมาฟาร์มเอาเลเวลบ่อที่ห้านะครับ ตัวนี้จะมีราคาแพง และก็ เอ็กซ์ พี ที่สูงกว่าเพื่อนนะครับในบ่อนะครับนี้ ติ้ง สวัสดีน้องๆหนูๆชาว Fishing Planet ทุกคนนะครับนะก็มีปุ่มขอบคุณแล้วนะครับ ฝากทุกคนที่ชอบคอนเทนต์สไตล์ Triple S W สองแปด ก็ช่วยกันกดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ หรือจะกดปุ่มสมาชิกก็ได้นะครับ ออกบ่อแรกแล้วเราควรไปบ่อไหนนะครับ เดี๋ยวนะก็จะพาทุกคนไปลุยกันนะครับ ว่าเราจะไปลุยกันที่บ่อไหนนะครับ ก่อนอื่นใดก่อนที่เราจะเข้าไปลุยบ่อนั้นนะครับ เราต้องศึกษาก่อนนะครับว่าปลาในบ่อนั้นกินเหยื่ออะไรนะครับ เดี๋ยวนะจะพาทุกคนไปลุยในบ่อ Lucky Red กันเลยนะครับ เราก็จะพาทุกคนไปซื้อเบ็ดซื้อเหยื่อซื้อรอกซื้อคัน ซื้อใหม่ให้หมดเลยนะครับน้าจะไม่มีอะไรเลยนะครับ ในตัวของน้านะทุกคนไปเราไปซื้อเบ็ดกันดีกว่านะครับ เบ็ดที่น้าซื้อก็จะเป็นเบ็ดเลเวลห้าตรงเลเวลของบ่อพอดีนะครับ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะครับ ซื้อมาแล้วเราจะไปดูว่าใส่กันตรงไหนนะครับ ทุกคนให้เราไปดูที่กระเป๋านะครับ หรือดูที่ home ของเรานะครับ มามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ หากอยู่ที่กระเป๋าเราก็สามารถกด double click เข้าไปได้นะครับ อันนี้อยู่ที่ home นะครับ เราก็กด double click เลยครับ มาดูรอกนะครับ ก็จะเป็นรอกเลเวลห้านะครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราไปดูนะครับว่าเราจะเอาใส่ตรงไหน ให้ไปดูที่กระเป๋าแล้วก็ดูที่ home ของเรานะครับ หลายคนนะครับที่ถามนะครับว่าซื้อแล้วหาไม่เจอนะครับ มันมีแค่สองที่เท่านั้นนะครับที่เราจะหานะครับ คือตรงนี้กระเป๋าแล้วก็ home นะครับ เราก็ เจอแล้วเราก็กด double click นะครับ แล้วมันก็จะเข้ามาช่องว่างเองนะครับ เราก็มาซื้อ เอ็น กันนะครับ เอ็น ก็จะเป็น เอ็น level ห้าเหมือนเดิมนะครับ ราคา สองร้อยแปดสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เราตัดออกไป หนึ่งสองห้า นะครับ มันก็จะเหลือ ยี่สิบห้า เมตรนะครับ เราก็เอาเลยนะครับ เอาตัดเต็มที่เลยครับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมตรนะครับ เหลือไว้ทำไมครับ เราก็ขายออกสิครับ ขายเลยครับ แค่ ยี่สิบห้า เมตรครับ ทำมาทำอะไรทำอะไรต่อไม่ได้แล้วนะครับทุกคน เราไปซื้อ jig head นะครับ ก็ jig head ก็เป็นเบ็ดชุดหัวนะครับ เราก็ใส่ตัวเหยื่อนะครับ ก็จะเป็น grub นะครับนี่ครับ แล้วก็ jig head อีกนะครับ jig head ตัวนี้เลเวลห้านะครับ นี่ สามกรัมเบ็ดเบอร์สองนะครับ แล้วเราไปซื้อ ชาร์จกันต่อนะครับ นี่ครับ เอา grub กับชาร์จ แล้วก็ narrow spoon ไปด้วยนะครับ narrow spoon ก็อยู่เลเวลห้าเหมือนกันนะครับ ส่วนราคาก็จะแพงหน่อยนะครับ สองร้อยสิบ บาทนะ มาดูที่ กระเป๋าเรานะครับ เราจะไปซื้อกระชังนะครับ เราต้องอย่าลืมนะครับ อัปเดตกระเป๋าเบ็ดแล้วก็กระเป๋าสะพายนี้ด้วยนะครับ เพราะเราจะได้ใส่เหยื่อได้เยอะๆนะทุกคน นี่ครับกระเป๋านี้นะครับ เราก็ซื้อไปอัพเรื่อยๆนะครับ เราก็มาซื้อกระชังนะครับ กระชังจะอยู่ที่สูงสุดเลเวลสี่นะครับ รับได้เจ็ดกิโลนะครับ รับปลาหนึ่งตัวก็สามกิโลนะครับ เรามาดูนะครับ อ๋อ ถ้าอยู่ในตัวเราไม่มีนะครับ เราซื้อปุ๊บมันจะดีดเข้ามาเลยนะครับ นี่กระชังที่เราซื้อเมื่อกี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เราก็จะไปลุยกันดีกว่านะครับทุกคน นี่ครับ ไปลุยที่บ่อ Rocky Ledge เลยนะครับ ก่อนอื่นใดเราก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันก่อนนะครับ เราจะได้ปลาตัวใหญ่ๆออกมานะทุกคน เราจะปรับไปที่ช่วงพีคที่สุดนะครับ แล้วก็ใช้กับในการตกนะครับ ไปลุยกันดีกว่าทุกคน ไป มาดูตัวแรกนะครับ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อปลาเท้าล้วนๆนะครับทุกคน นี่ครับ ปลาเท้าก็ราคาก็ใช้ได้อยู่นะครับ แต่ที่เด่นในบ่อนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ พี นะครับ เอ็กซ์ พี ก็จะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ดูครับ นี่ หากใครต้องการฟาร์มเลเวลนะครับ ก็แนะนำให้มาบ่อเลเวลห้าด้วยนะครับ ออกจากบ่อแรกแล้วเราก็มาต่อบ่อไหนนะแนะนำให้ทุกคนมาบ่อห้านะครับ เพราะเราจะต้องมาฟาร์มเอาเลเวลบ่อที่ห้านะครับ นี่ครับ ปลา golden trout นะครับ ตัวนี้จะมีราคาแพง และก็ เอ็กซ์ พี ที่สูงกว่าเพื่อนนะครับ ในบ่อนะครับ ถ้าเราได้ golden trout นะทุกคนนะ มาดูตัวนี้ครับ ติ้ง โอ้โห ทุกคน ปลามันกัดขาดครับ เราก็มาใส่ใหม่ครับ ไม่เป็นไรนะครับ กัดขาดเราปรับแรงเกินไปนะครับ เดี๋ยวเราก็หย่อนหน้าลอกใหม่นะครับ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ลืมหย่อนนะครับทุกคน มา ตัวนี้ก็จะเป็นโกลเด้นเทานะครับ ก็เป็นปลาที่มี เอ็กซ์ พี ที่สูงนะครับ เรามาปรับหน้ารอกไว้นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มันขึ้นเหลือแค่ขีดเดียวนะครับ เราจะลดลงนะทุกคน ลดลงให้เหลือช่องว่างสองขีดนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าถ้าเจอปลาใหญ่แล้วยังจะหลุดอยู่ไหมครับ นี่นะครับ มาดูกันนะครับ อืม เอาซี่มันจะหลุดอยู่ไหม นี่นะครับ เราลดแล้วนะครับ ก็ถือว่ามีกำลังอยู่นะครับ ก็เพราะเบ็ดเราก็สูสีกันนะครับกับบ่อก็ก็จะมันหน่อยนะครับในการตกปลาครั้งนี้นะครับนี่ครับ แต่ถ้าเราเอาเบ็ดที่มีเลเวลสูงต่างกันมันก็จะดึงเข้าง่ายกว่านี้นะทุกคนนะ นี่ครับ หกขีดนะครับหนึ่งร้อยสิบสองบาทนะครับทุกคน นะก็จะสลับใช้เหยื่อสามตัวเลยนะครับ narrow spoon กับแล้วก็ชาร์จนะครับ นี่เป็นตัวสุดท้ายเลยแล้วกันนะครับ golden trout โอ้โหได้ตัวที่มี เอ็กซ์ พี สูงพอดีนะครับ นี่ครับ เราได้ตัวนี้สักห้าตัวสิบตัวก็จะได้ เอ็กซ์ พี ที่ดีนะครับเลเวลเราก็จะขึ้นเร็วนะครับทุกคน ไปเราไปมีคนถามนะครับ พี่เต็มกระชังแล้วผมจะขายปลาที่ไหนอ่าทุกคน การขายปลานะครับเรากดแค่ข้ามวันนะครับนี่ครับตรง day หนึ่งทับ day นะครับ นี่ครับเรากด next morning ไปเลยนะครับมันก็จะขายให้เราเลยนะครับนี่นะครับคือส่วนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวส่วนที่สองเราไปดู ถัดไปนะครับนาก็จะเอาลงไว้ให้ดูนะครับดูครับ เอ็กซ์ พี แปดร้อยห้าสิบหกนะครับเงินก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ไป มีคนถามว่าผมไปแล้วหมดตังกลับมานะ ผมจะทำยังไงดีอ้าวกลับมาที่ครับกลับมาที่บ่อแรกนะครับบ่อลอนสตาร์เลกนะครับนี่ครับแต่เราต้องมีเจ้าตัวนี้นะครับ Casting Spoon นะครับทุกคน ไม่งั้นแย่เลยนะครับถ้าไม่มี Casting Spoon นะครับนี่ครับ มา และเงินที่เราควรเหลือนะครับกลับมาควรจะเหลือสองร้อยนะครับเพื่อเป็นการซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้านะไม่งั้นเราจะตกปลาใหญ่ไม่ได้นะทุกคน นี่ครับ เราก็จะเหลือไว้นะครับให้เหลือไว้สองร้อยนะครับเผื่อกันตายเรากลับมาบ่อแรกนะครับทุกคนเราก็จะไปตรงสะพานเลยนะครับสะพานไม้ไผ่ของเรานี่นะครับนี่นะ เราเข้าไปแล้วนะครับเราเดินไปตรงกลางสะพานแล้วแล้วก็หันขวานะครับ เพียงไปตรงกลางบ่อนะครับนี่ครับเพียงไปให้สุดเลยไม่ต้องยื้อๆไว้ครับมีเอ็นเท่าไหร่เราเพียงออกไปให้สุดเลยทุกคน นี่ครับ casting spoon นะครับมาดูกันครับ casting spoon ก็จะได้ปลาคะนะครับไม่ใช่ว่าจะได้ปลาแบสนะครับที่เป็นปลาแพงที่สุดของบ่อนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ปลาแบสเข้าบ่อยนะครับ พอเราใช้ ตัวนี้ก็เก้ากรัมนะครับเบ็ดเบอร์หนึ่งเลยนะครับนี่ครับ casting spoon นะครับ นี่ปลาแบสครับทุกคนราคาดีนะครับบ่อนี้ปลาแบสแพงที่สุดของบ่อครับ นี่ อืม บางคนบอกนะผมไม่มีแม้แต่ casting spoon นะผมจะทำยังไงโอ้โห ทุกคนครับเราต้องไปขุดไส้เดือนมานะครับถ้าไม่มีนะครับ แต่มีอีกอย่างหนึ่งนะครับเรามีเหรียญอยู่ใช่ไหมทุกคน แค่หนึ่งเหรียญนะครับเราก็ไปซื้อ เจ้า mini bass jig นะครับเราซื้อเลยครับทุกคนคุ้มแน่นอนครับซื้อตัวนี้นะครับเราจะซื้อสีอะไรก็ได้นะครับซื้อสีนี้หรือว่าซื้อสีขาวนะครับเอา เราจะซื้อไปให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าคุ้มยังไงนะครับตก ตามชื่อเลยนะครับดูครับ mini bass jig ครับเราจะตกเอาแต่ปลาแบสล้วนๆนะครับปลาที่มีราคาแพงที่สุดของบ่อนี้นะครับมาเรามาปรับในช่วงที่พีคสุดเลยนะครับไป เราไปลุยกันดีกว่าทุกคนนี่ครับ มาเราเอา mini bass jig มาตกให้ทุกคนดูนะครับมาดูกันเลยนะครับมา นี่ พอตกไปนะครับเราก็ดึงเข้ามาอย่างง่ายดายนะครับดูครับ ราคาดีนะปลาแบสบ่อนี้ครับ บุย เป็นไงครับทุกคน มาตกตกให้ทุกคนดูเลยนะครับ ก็ราคาดีครับมันก็ คุ้มอยู่นะครับที่เราจะยอมเสียเหรียญไปนะครับเวลาเราตกเจ้า mini bass jig ตัวนี้นะครับมันมีน้ำหนักนะครับให้เรากระตุกช่วยนะครับใช้ท่า twitching นะครับทุกคนนี่ครับ เมื่อปลาติดแล้วเราค่อยวัดนะครับวัดแล้วก็ มันเข้ายากๆเราก็ดึงโยกซ้ายโยกขวานิดหนึ่งนะครับ นี่เนาะทุกคน ดึงเข้ามาเลยครับ มา พอมันหมุนได้ง่ายเราก็ไม่ต้องโยกแล้วนะครับเราก็หมุนยาวๆเลยเนาะทุกคน นี่ครับเจ็ดขีดนะครับร้อยยี่สิบเป็นไงทุกคน โอ้โห มาดูตัวนี้บ้างนะครับ อือหือเก้าสิบบาทก็ยังคุ้มอยู่นะครับ รวมๆแล้วมันจะได้คุ้มๆนะครับเราก็เปลี่ยนกลับคืนบ้างนะครับเพราะเรา มา test casting spoon ด้วยนะครับนี่ครับ casting spoon ไซส์เก้ากรัมนะครับเบ็ดเบอร์หนึ่งเนาะทุกคนมาตกให้ทุกคนดูนะครับ นี่ครับหากใครมีก็ใช้ตัวนี้ใช่แต่ปลาแบสกินครับมันจะมีปลาอื่นด้วยนะทุกคน แต่ถ้าเราใช้ mini bass ก็ตรงตัวเลยครับก็จะมีแต่ปลาแบสล้วนๆครับไม่มีปลาอื่นเข้ามาแทรกเลยนะทุกคน มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับเราโยกซ้ายนะครับเมื่อหมุนตรงเข้ามาเราหมุนได้เราไม่ต้องโยกแล้ว เรายื้อไว้อย่างนี้นะครับ ให้มันหมุนยาวๆเลยครับ นี่หมุนจนเข้ามาเลยนะครับทุกคน ดูครับ แต่ถ้ามันเริ่มยื้ออีกเราก็ดึงซ้ายดึงขวานะครับอันนี้มันไม่ได้ยื้อนะครับน้าหมุนง่ายอยู่นะครับ น้าก็จะไม่ โยกซ้ายโยกขวานะครับนี่ครับเราก็ หมุนทีเดียวเลยนะครับ เอาทีเดียวให้สุดเลยนะ เพราะว่ามันเข้ามาง่ายนะทุกคน นี่ครับ เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ก็ได้ตัวอื่นอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเปลี่ยนครับ เพราะว่ามันเป็นตัวสุดท้ายนะครับ เราใช้ mini bass jig ตกต่อดีกว่านะครับ ขอเป็นตัวสุดท้ายด้วยเหยื่อของ mini bass jig ดีกว่านะครับ มา เราจะได้ปลาแบสล้วนๆตั้งใจให้ได้ปลาแบสนะครับ ถ้าเราเอา casting spoon ก็กลัวจะไม่ได้ปลาแบสนะทุกคน มาเห็นไหม เราตกไปแล้วก็หมุนมาแล้วก็จะกระตุกนะครับ นี่ครับ ตุกขึ้นนะครับ ถ้าปลาจะเริ่มตอดนะครับ ปลาเริ่มเข้ามากินเหยื่อนะครับ เราปล่อยนะครับ ไม่ต้องกระตุกนะครับ จนกระทั่งปลาติดชัวร์ๆแล้วเราค่อยวัดนะครับ ยกขึ้นนะครับ เมื่อมันยกไม่เข้าเราก็โยกซ้ายหน่อยนะครับ แล้วก็หมุนตรงดู ถ้ามันหมุนได้ยาวๆ เราก็ไม่ต้องโยกแล้วนะทุกคน เราก็ให้มันหมุนยาวไปเลยนะครับ นี่ครับ หมุนยาวแบบนี้ครับ หมุนยาวจนเข้าเลยก็ดีนะครับ เราจะไม่ได้ยื้อกันนานนะทุกคน อ่า หมุนทีเดียวถึงเลยครับ อือหือ ตัวนี้น่าจะไม่ถึงห้าขีดหรือเปล่า ไป สี่ขีดก็ยังได้ครับ ครบพอดีนะครับทุกคน เมื่อกี้ก็หกกิโลแปดขีดนะครับ ได้มาอีกสี่ขีดก็เจ็ดโลสองนะครับ ทุกคนได้เยอะกว่าบ่อห้านะครับ เยอะกว่าบ่อลัคกี้เล็กนะครับ ที่น้าพาไปบ่อแรกนะครับ เมื่อตกครบแล้วนะครับ เราจะมาขายปลาชุดที่สองแบบไหนนะครับ ทุกคน เรายังไม่อยากออกบ่อนะครับ เราก็กดไปตรงช่วงที่ปลาพีคที่สุดของบ่อวันถัดไปเลยนะครับ นี่ครับ เราจะกดไปตรงที่ช่วงที่มันพีคสุดเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเรามากดปุ่มสีส้มๆนี้นะครับ มันจะออกเสียงไม่ถูกนะ เอาปุ่มสีส้มเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ เราจะกดนะครับ แล้วเราก็จะข้ามไปในช่วงนั้นๆเลยนะครับ แต่น้าจะไม่อยู่ต่อแล้วนะครับกับบ่อหนึ่งนะครับ น้าก็จะกดออกจากบ่อนะครับ มันก็จะขายให้เหมือนกันนะครับทุกคน เพราะเราจะไม่อยู่ต่อแล้วบ่อนี้นะ น้าก็จะกดออกบ่อเนาะทุกคนเนาะ นี่ครับ กดออกแล้วก็กด yes ไปเลยนะครับ ไปดูกันนะครับว่าปลาบ่อนี้ได้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด บาทนะครับ เอ็กซ์ พี แค่ สองร้อยห้าสิบสอง บาทเองทุกคน ห่างจากบ่อห้าเยอะเลยนะครับ บ่อห้าได้ เอ็กซ์ พี แปดร้อยห้าสิบหก นะครับ เงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ปลาก็สูสีกันนะครับ น้ำหนักปลาบ่อหนึ่ง บ่อหนึ่งเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ